ถ้าทางการไทยปราบปรามไทยเทาที่ร่วมมือหากิน หรือได้ประโยชน์จากธุรกิจคอลเซ็นเตอร์อันโหดร้ายในกัมพูชาอย่างจริงจัง ไม่ว่าจะปราบเอง หรือร่วมมือกับประเทศอื่นปราบก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายกับ Prince Group ฮุยโยนกรุ๊ป หยิมลีก หรือเครือข่ายใด ๆ ก็ตาม คนไทยจะต้องได้เห็นสิ่งต่อไปนี้เกิดขึ้น คือ 1. นักการเมืองเทา ข้าราชการเทา ติดคุกข้อหาฉ้อฉลและร่วมมือฟอกเงิน บางคนอาจติดคุกข้อหาร่ำรวยผิดปกติ 2. นักการเงินเทา นักกฎหมายเทา ติดคุกข้อหาละเมิดกฎหมายหลักทรัพย์ ฉ้อโกง หรือถูกจำคุกหรือปรับข้อหาสมคบฟอกเงิน รู้อยู่แก่ใจว่าธุรกรรมซื้อขายหุ้นอะไรบ้างเข้าข่ายเป็นธุรกรรมต้องสงสัย แต่ไม่แจ้งปปง 3. นักธุรกิจเทา ถูกจำคุกหรือปรับข้อหาสมคบฟอกเงิน รู้อยู่แก่ใจว่าธุรกรรมซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ ทองคำ หรือสินค้าอื่น ๆ ที่ต้องแจ้งปปงรายการไหนบ้าง เข้าข่ายเป็นธุรกรรมต้องสงสัย แต่ไม่แจ้งปปง 4. ตำรวจเทา เจ้าหน้าที่เทา ติดคุกข้อหารับสินบน หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่ากำลังช่วยคนผิด ถ้าไม่เกิดข้อ 1 ถึง 4 ข้างต้นเลย แสดงว่าเราล้มเหลวในการทำปราบปรามธุรกิจสีเทา